สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องโอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะครับมีข่าวหลายๆอย่างมากๆเลยที่มันน่าสนใจแล้วก็จุดจับที่น่าสังเกตอีกหลายอย่าง แต่ประเด็นหลักในคลิปนี้ก็คือจะเอาเรื่องความเคลื่อนไหวในประเทศจีนรวมถึงอีพวกแก๊งกบนะจ๊ะที่เป็นแอนตี้ของน้องลิซ่าเนี่ยว่าถึงพยายามแค่ไหนก็ทำอะไรน้องลิซ่าของเราไม่ได้เนี่ยมันเป็นยังไงนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มขอมาแวะในส่วนของควันหลงในวันเกิดของน้องลิซ่ากันนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่ามีเพื่อนๆชาวไทยไม่ว่าจะเป็นน้องปาริสา น้องไอรา พี่เดียนาฟีโป้แล้วก็เตวินก็มาอัพ ไอ จี Story Happy Birthday กันอย่างทั่วหน้าก็อวยพรกันไปสั้นๆกรุบกริบนะครับเพราะเขาเป็นเพื่อนกันมาอย่างยาวนานกันแล้วนะพูดกันนิดเดียวก็รู้ใจกันแล้ว แล้วก็อีกประเด็นที่แบบเซอร์ไพรส์มากๆที่แอดบอกท้ายคลิปเมื่อวานที่น้องลิซ่าของเรานั้นหยิบเพลงของแม่ Ariana Grande เพลง West Side เนี่ยมาเต้นใน TikTok ส่วนตัวของ We Are Round นั่นเองจ้ะแล้วก็เต้นได้สับไม่หลับในแบบฟาดฟาดแม่ Ariana Grande เห็นก็คงจะแบบ oh my god ลูกสาวฉันนะจ๊ะเต้นได้แบบแซ่บยั่วๆมากๆก็เลยแบบ นำมารี ไอ จี Story ส่วนตัวแบบไม่ตาฝาดกันอย่างแน่นอนกันเลยนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> เอาล่ะซึ่งคราวนี้เราอุ่นเครื่องกันพร้อมแล้วเรามาดูดีกว่าว่าในประเทศจีนเนี่ยมีอะไรเคลื่อนไหวกันบ้างนั่นเองนะจ๊ะซึ่งเขาเนี่ยพิมพ์กันยาวมากๆหลายๆโพสต์กันเลยเพื่อนๆ Twitter ที่ชื่อว่า แอท โอปอศูนย์ศูนย์สอง แหม แอทปอกับโอปอนี่ใกล้เคียงกันเลยนะ <laughs> แต่แอดไม่ได้เป็นคนพิมพ์นะจ๊ะอ่ะเขาก็เล่าแบบยาวๆเลยว่าเดี๋ยวมาฟังกันนะเขาบอกว่าเรื่องเล่าในความร้อนแรงของน้องลิซ่าในเว่ยป๋อจีนช่วงฉลองงานวันเกิดติดเทรนด์ร้อนแรงในประเทศจีนน้องลิซ่าของเราก็อัพคลิปเต้นแค่ไม่กี่วินาทีก็ตกแฟนๆทางจีนหน้าใหม่เข้าด้อมแฟนจีนหวีดความเท่ของน้องลิซ่าจนติดแท็กควบสองไปอีกยอดวิวร้อยล้านคนอะไรทั้งหล่อสวยและเลือกรถคู่ใจได้เหมาะกับตัวตนของน้องลิซ่าจริงๆซึ่งตัวนี้วงเล็บไว้ว่าเดี๋ยวมีอะไรจะมาสังเกตตรงรถเพิ่มเติมด้วยนะจ๊ะนอกจากรุ่นแล้วก็ราคาที่ว่ายี่สิบล้านกว่าแล้วเนี่ยมีอะไรบางอย่างจอดอยู่ข้างๆหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นเองเนาะแต่เรากลับมาที่เรื่องเล่ากันก่อนเขาบอกต่อว่าอยากเป็นตุ๊กตาหน้ารถของน้องลิซ่าจะมีใครแต้มบุญถึงกันไหมซึ่งเขาตรงนี้เขาบอกว่าแก๊งกบเนี่ยก็ออกมาตัดทางว่าแฟนๆเนี่ยซื้อข่าวร้อนกันใช่ไหมแบบใช้เงินซื้อเพื่อให้ติดแทร็กหรือเปล่าเหมือนไม่เชื่อว่าข่าวน้องลิซ่าของเราจะฮอตจริงๆทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เป็นระยะเวลามานานหลายปีแล้วที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยติดเทรนด์อยู่สม่ำเสมอเพียงแต่หลังๆเนี่ยอาจจะติดที่หนึ่งบ่อยเกินไปจนแก๊งกบอาจจะรับความจริงไม่ได้เพื่อนๆก็เลยออกมาดราม่าเรื่องเก่าๆแล้วก็แม่จีนเนี่ยก็เลยออกมาจัดหนักพวกแก๊งกบเนี่ยจนต้องออกมาลบโพสต์และที่รีโพสต์กันทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเห็นรูปแล้วขำไม่ออกเป็นการย้อนแย้งความจำแก๊งกบครั้งหนึ่งเคยล้อเลียนลิซ่าเช็คเท้าให้เมนกบอะไรประมาณนี้นั่นเองนะจ๊ะซึ่งแฟนๆจีนก็ทนไม่ได้งัดภาพล้อกบมาตัดต่อเมนกบมาแปะว่าตอนนี้เนี่ยกบอยากขายเมนกลัวไม่มีคนจีนสนใจใช่ไหมต้องมาขุดเรื่องเดิมๆหรือว่าปัจจุบันความดังและความสนใจที่จีนหรือต่างประเทศเนี่ยน้องลิซ่าของเราได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นทุกๆวันส่วนเมนกบเหรอตอนนี้รับหน้าที่ล้างรถให้น้องลิซ่าจ้าอันนี้เขาเขียนแอดไม่ได้พูด อ่ะแล้วเขาบอกว่ามีแฟนๆจีนเนี่ยทำซึ้งต่ออีกเมื่อมีแฟนจีนคนหนึ่งออกมาโพสต์อวยพรน้องลิซ่าของเรานะครับประมาณว่าเป็นแฟนลิซ่าร่วมงานวันเกิดมา สาม ปี แต่ปีนี้เธอซื้อเค้กให้ลิซ่าเพราะเธอป่วยเป็นโรคอารมณ์สองขั้วหรือไบโพล่านั่นเองจ้าก็เลยไม่มีกระจิตกระใจทำให้ความจำลดลงการมีลิซ่าเนี่ยเป็นงานที่ทำให้เธอมีความสุขในการติดตามลิซ่านั่นเองเพื่อให้มีพลังงานมากขึ้นชีวิตเธอช่างเศร้าเหลือเกินโชคดีที่มีลิซ่าก็เหมือนแอดเลยนะที่ก่อนหน้านี้เกือบจะเป็นโรคซึมเศร้าไปแล้วนะครับแต่น้องลิซ่าก็ช่วยแอดไว้ทำให้แอดเนี่ยก็อยากจะมาแบบเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่คอยมาพูดเรื่องดีๆของน้องลิซ่านั่นเองจ้าอ่ะมาเล่าถึงคนคนนี้ต่อกันดีกว่าเดี๋ยวจะงง <laughs> เขาบอกต่อว่าปีนี้เนี่ยสำคัญกับลิซ่ามากเพราะว่าน้องเนี่ยได้ก่อตั้งบริษัทของตัวเองและมีฐานแฟนคลับที่ใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆและน้องลิซ่าของเราได้ส่องสว่างวงเล็บเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดของลิซ่าคือความมั่นใจมากขึ้นในปีนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ของน้องลิซ่าก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นโปรดเฉิดฉายในอนาคตอีกต่อไปนะส่วนความปรารถนาของเธออาจจะไม่เป็นจริงก็ตามแบบหมายถึงว่าอาการเจ็บป่วยอะไรเงี้ยแต่ขอแค่เพียงแค่ป่วยน้อยลงนะแล้วก็ได้เห็นทะเลแล้วก็ได้เจอลิซ่าในฝันก็พอโอ้ยเอ็นดูไม่ไหวแล้วนะแล้วเขาก็บอกว่าขอมากเกินไปก็ไม่ดีเธอเขียนโพสต์ยาวซึ่งด้วยแม่จีนต่างก็ให้กำลังใจเธอว่าลิซ่ามีอนาคตที่ดีส่วนคุณก็ต้องหายมาเป็นกำลังใจให้กันและกันต่อไปด้วยนั่นเองนะจ๊ะแล้วเขาก็กลับมาพูดที่คลิปเต้นของลิซ่าว่าทำให้แฟนๆจีนเนี่ยกรี๊ดแต่สิ่งที่ทุกคนบ่นคือทำไมถึงเต้นแค่นี้เต้นยะสั้นเกินไปความเห็นแฟนๆที่ repost คลิปและใต้คลิปวิดีโอเนี่ยเช่นกรี๊ดดีใจมากๆเลยบอกว่าลิซ่าลงคลิปเต้นฉันเนี่ยตื่นเต้นที่เปิดดูกรุณาตัดคลิปให้ยาวกว่านี้ได้ไหมเสียใจที่มีเท่านี้อย่าหลอกฉันว่านี่เป็นลิลลี่ dance อยากร้องไห้อะไรประมาณนี้อยากเห็นลิลลี่ dance แล้วแต่น้องลิซ่าของเราคืออัพใน TikTok ไงโอ้แค่นี้มาเต้นก็ดีใจกันแล้วนะจ๊ะถึงจะไม่กี่วิก็ตามแล้วเขาบอกว่าชุดของน้องเนี่ยขายหมดแล้วฉันไม่สามารถสั่งทันเพราะว่าคุณสามีของฉันก็คือน้องลิซ่าเนี่ยเขาบอกว่าหล่อเกินไปนะจะทำให้ของขายหมดเร็วอ่าน่ารักไปอีกแล้วเขาบอกว่าฉันจะต้องจ่ายเงินเพียงใดที่ขอให้น้องลิซ่าเนี่ยทำคลิปเต้นออกมาทุกวันฉันรอมันทุกวันเลยเธอเกิดมาเพราะเป็นเทพแห่งการเต้นกลับมาเต้นใหม่เร็วๆนะลิซ่าลูกสาวเต้นแค่นี้ฉันก็หลงความเท่ไม่ไหวโอ้ยเนาะแล้วเขาก็บอกต่อว่าแม่ๆเนี่ยก็รอที่ลิซ่าเนี่ยลงคลิปวันเกิดนะแล้วก็มีแฟนๆ K-pop และแอนตี้กบเนี่ยเข้ามาเพราะกลัวไม่ทันดูลิลลี่ dance ของน้องลิซ่าของเรานะจ๊ะดีใจแทนเด็กน้อยของเราขนาดแอนตี้ยังรอกลัวตกกระแสจ้าเออ <laughs> ปรบมือให้แม่จีนไปอีกเขียนได้ดีๆนะทุกคนนะ ก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นน่าจะเป็นปีที่วันเกิดของลิซ่าเนี่ยมีความพิเศษหลายๆอย่างโอ้โหที่เกิดขึ้นมากๆที่แอด run วิดีโอไปมา run วิดีโอมาเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะจ๊ะแล้วก็อีกมากมายที่ไม่สามารถรวบรวมมาทั้งหมดเพราะเยอะรอบโลกจริงๆนะเพื่อนๆนะโอ้โหแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้มีคนไปสังเกตเห็นอะไรบางอย่างด้วยจ้าเรามาต่อกันเรื่องนี้เลยนะกันเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเพื่อนๆรถที่น้องลิซ่าของเรานั้นขึ้นไปขับเนี่ยก็คือเบนซ์อย่างที่เพื่อนๆว่าใช่ไหมแต่มี FC ตาดี ดีนะจ๊ะไปเห็นข้างๆรถน้องลิซ่าที่เหมือนจะมีรถอะไรบางอย่างจอดอยู่ข้างๆจ้า ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นรถ sport car นะ เพราะไม่มีหลายๆคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ว่าคืออะไรคะอีกคันหรอหนูคาดเอาเองนะคะว่าอีกคันคือรถสปอร์ตอะไรอย่างนี้ และอีกคนนึงก็มาตอบว่ารถ Lamborghini ค่ะ เพราะเคยแอบเห็นโมเดล Lambo สีแดงของน้อง แต่อันนี้อาจจะสีดำไม่ก็หลังคาดำอะไรก็ว่าไป Oh my gosh คือรถเบนซ์เนี่ยก็ว่าแพงแล้วเห็นเขาตีราคามาว่าคันนี้ที่ตอนแรกๆสิบเจ็ด ล้านจริงๆมันน่าจะ ยี่สิบ กว่าล้าน เพราะว่ามีดีไซน์บางอย่างอย่างเช่นสัญลักษณ์ด้านหน้าเบนซ์ที่ไม่เหมือนคันอื่นหรืออื่นๆอีกมากมายนะจ๊ะทำให้รถคันนี้มีดีไซน์ที่พิเศษสำหรับน้องลิซ่าโดยเฉพาะราคาก็น่าจะแพงขึ้นไปที่ ยี่สิบ กว่าล้าน คือราคาเท่าๆกับซุปเปอร์คาร์นู่นนี่นั่น ส่วนซุปเปอร์คาร์ด้านหลังนั้นแอดเดาว่าถ้าเกิดเป็น Lamborghini จริงๆก็ราคาเหยียบๆยี่สิบ กว่าล้านถึง สี่สิบห้าสิบ ล้านไปเลยนั่นเองจ้า และที่เกาหลีน้องลิซ่าของเราเนี่ยต้องเสียภาษีหรือเสียอะไรบางอย่างที่มากกว่าประชาชนชาวเกาหลีอยู่แล้ว แต่บังเอิญบ้านก็ เจ็ดจุดห้า พันล้าน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเสียอีกหน่อยหนึ่งก็ไม่เป็นไร พอดีบอสบริษัทเรารวยอาจารย์ไปตั้งบริษัทอยู่อเมริกา ส่วนบ้านก็อยู่ที่เกาหลี โอ้ยตายแล้วมีที่ไหนอีกไหมเผลอๆอนาคตอาจจะซื้อบ้านที่ฝรั่งเศสอีกเพราะว่าไปบ่อยๆนะจ๊ะ แต่ช่วงนี้อาจจะแบบ drop มานิดนึงแล้วกลับมาเกาหลีบ่อยขึ้นอะไรก็ว่าไปนั่นเองนะจ๊ะ ส่วนท้ายคลิปนั้นจะขอแถมอีกข่าวหนึ่งนะจ๊ะที่เป็นประเด็นจากช่องคุณเอ็ดดี้นั่นเองนะที่เขาเขามาเมาส์มอยแล้วแบบกระตุกต่อมเผือกแอดได้มากๆก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้ไปดูหรือไม่รู้จักพี่เขานะครับเขาเนี่ยมีการมาเปยแบบมีการมา spoil เกี่ยวกับ The White Lotus ซึ่งหัวโพสต์นี้เขาก็สรุปให้เราฟังกันแล้วว่ามีเพื่อนคุณเอ็ดดี้เนี่ยเขาอยู่ในทีมถ่าย The White Lotus นะครับแล้วเขาก็มาเมาว่าชีเนี่ยน่ารัก friendly ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาติรักนางหมดจ้า แล้วก็มีซีนแน่นอนค่ะ แกไม่ได้มาเล่นๆ ท้ายคลิปเนี่ยคือกระตุกต่อมเสือกของลิลลี่จริงๆค่ะพี่กรี๊ดอ่ะเดี๋ยวไปฟังตรงนี้กันเองสักเล็กน้อยด้วยนะเพื่อนๆนะ
ซ่าเนี่ยมาแสดงเรื่อง White Lotus ซีซั่นสามไม่ได้มารับเชิญ confirm แต่ถ้ามีอะไรพูดอะไรได้มากกว่านี้ เดี๋ยวจะเอามาเมาส์เอามาเล่าให้ฟัง วันนี้ลาไปก่อน <laughs> ดีใจจังเลยอะได้กระตุกต่อมเสือกของชาวบ้าน
เออ เราจะไม่อยากดูได้ยังไงน้องลิซ่ามีซีนเยอะแน่ๆทุกคน ตื่นเต้นปะล่ะ เอ้ย อ่ะ แล้วก็ปิดท้ายไปด้วยคลิปที่มีคนนะครับ คนใจดีน่าจะเป็นแฟนคลับของน้องลิซ่าของเรานั้น มามอบข้าวกล่องแล้วก็น้ำดื่ม เจ็ดสิบสาม ชุดให้กับคนไร้บ้านแล้วก็คนยากไร้ แล้วก็ผู้สูงอายุริมทางเนื่องจากในวันคล้ายวันเกิดของน้องลิซ่าเนาะขอให้น้องลิซ่าแล้วก็บริงมีความสุขมากๆนะคะ อะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ ก็เลยเอามาบอกบุญกันในคลิปนี้แบบอนุโมทนาสาธุไปพร้อมกันเพื่อนๆ <laughs> คลิปบอกบุญไปอีกจ้าอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้า
ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ คนใจดีเขาฝากมาแจกนะคะ วันเกิดของคุณลิซ่านะคะ ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ ทานแล้วช่วยกันรักษาความสะอาดทิ้งถังขยะให้ด้วยนะคะ ค่ะ ทานให้อร่อยค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ วันนี้ร้อนนะ หลบหลบแดดกันด้วยนะคะ